เราก็ต่อเนื่องมาดูในส่วนของการเจรจาสันติภาพนะครับระหว่างไทยกับเขมรเมื่อวานนี้ที่กัวลาลัมเปอร์โดยที่มีประธานอาเซียนนะฮะ นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะนายกอันวาก็เป็นเจ้าภาพเป็นตัวกลางนะฮะสำหรับการเจรจาเมื่อวานนี้แล้วก็มีผู้แทนนะครับซึ่งก็เป็นนักการทูตของฝั่งสหรัฐกับจีนเนี่ยเข้าร่วมสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด
ครับ ครับ
คือมันก็คงจะมีนัยยะแหละนะฮะการที่มีซีนของฝั่งสหรัฐกับฝั่งจีนเข้ามาร่วมด้วยนะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะก่อนหน้านี้เองสหรัฐก็เป็นผู้หยิบยื่นเงื่อนไข
อือฮึครับ อา ครับ <chuckles> เออใช่
นะก็ต้องถือว่าเป็นดาบ อาญาสิทธิ์
อืม
เล่มหนึ่งที่บอกว่าถ้าไม่หยุดยิง
ครับ อือฮึ
ก็ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องของภาษี
อาๆใช่ครับ
นะฮะที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาตรงนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นไม้ตาย
อือฮึ
สำคัญไม้หนึ่ง
อืม
นั้นก็เอาละฮะมันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งมันก็ไปตอบโจทย์นะฮะในอีกมิติหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะก่อนหน้านี้มันก็มีความกังวลว่า
ครับ
แบบนี้เนี่ยไทยกับเขมร
อือฮึ
จะถูกใช้เป็น proxy
อา Proxy เหรอ
นะเพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
proxy war คือสงครามตัวแทนหรือไม่
อืมๆๆๆใช่
นะฮะเพราะถ้ามันถึงขั้นนั้นเนี่ยสภาพการมันก็จะเป็นลักษณะเดียวนะฮะกันกับกรณีของยูเครนและรัสเซีย
โอ้โฮ อาๆใช่ครับ
นะแต่ของบ้านเรามันก็มีความกังวลว่าถ้าเกิด proxy war ขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อือฮึ
ไอเรามันจะกระทบพื้นฐานโดยตรงเพราะหนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวนี่เลิกคุยเลย
ครับ อาเลิกคุยเลยเลิกคุยใช่
ถูกไหมฮะเพราะถ้ามันเข้าสู่พื้นที่การเป็นพื้นที่ขัดแย้งเป็นพื้นที่สงครามเมื่อไหร่เนี่ยนะก็คงจะไม่มีชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเหมือนกับที่เคยเป็นนะฮะนั่นก็คือความกังวลนะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อา
ตอนนี้พอมีภาพจีนกับสหรัฐเข้ามาก็ถ้าจะกังวลต่อก็ได้แต่อย่างน้อยมันมีความชัดเจนแหละว่าทุกอย่างวันนี้มัน
อือฮึ
on the table
อาๆใช่
ไอ้ส่วนที่ว่าเอ๊ะมันจะมีลับลมคมในมี hidden agenda
อือฮึ
อย่างไรหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่มันยังไม่ได้ฉายภาพออกมา
ครับ
ภาพวันนี้คือทุกอย่าง on the table
อาๆใช่ๆ
ถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วก็สำทับโดยที่กรณีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย
อือฮึ
ก็ได้มีการร้อยท่อต่อสายตรงนะฮะมาถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัยหลังจากที่มีการเจรจาการแก้ปัญหาชายแดนไทยเขมรแล้วเสร็จ
ครับ
ซึ่งทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแสดงความชื่นชมประเทศไทยที่เปิดใจ ก้าวสู่กระบวนการสันติภาพพร้อมกับยืนยันว่าสหรัฐจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ต่อการเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้ง และพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระดับโลกเพื่อสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน
อือฮึ
คุณภูมิธรรมระบุเพิ่มเติมนะครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยชื่นชมไทยว่าเป็นประเทศที่กล้าหาญเลือกใช้สันติวิธีเป็นตัวอย่างในภูมิภาคและเชื่อมั่นว่าการร่วมมือกันระหว่างไทยและเขมรเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากแก่ทั้งสองประเทศ ขณะที่ทรัมป์เองก็มองว่าท่าทีของไทยนะครับในการยุติความขัดแย้งถือเป็นจุดเริ่มต้นของประชาคมโลกใหม่
อืม
และจะส่งผลต่อบทบาทของไทย
ครับ
ในเวทีระหว่างประเทศในอนาคตตรงนี้ถือเป็น keyword
นะฮะ
สำคัญนะครับประหนึ่งว่าเราก็ได้รับการ up level
อือฮึ
ในเวทีระดับนานาชาตินะ
อ่า
พร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะทางคุณภูมิธรรมก็ได้มีการกล่าวเรียนเชิญนะฮะประธานาธิบดีทรัมป์ให้มาเยือนประเทศไทยซึ่งก็ระบุว่าทางผู้นำสหรัฐเองแสดงความสนใจนะฮะแล้วก็ได้มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของภาษีการค้าระหว่างประเทศโดยฝั่งของรัฐบาลวอชิงตันดีซียืนยันว่าจะพยายามดำเนินการให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกฝ่ายและที่สำคัญนะครับขณะนี้การเจรจา
ครับ
ก็กลับขึ้นสู่โต๊ะการเจรจาอีกครั้งหนึ่งนะฮะพูดง่ายๆฝรั่งเขาบอก back on the deal
<chuckles> แบ็ค
นะหรือว่า deal is back on the table
อืม อืมนะฮะก็เรียกว่าน่าสนใจจากส่วนตรงนี้นะครับแล้วเรื่องของบทบาทของประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับโดยเฉพาะมาเลเนี่ยก็ถือว่าเป็นทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจาพร้อมกับมีการเปิดเผยและผู้นำหลายประเทศนะครับอย่างเอมมานูเอลมาครงนะครับแห่งฝรั่งเศสก็ยังได้แสดงความยินดีและสนับสนุนท่าทีของไทยในการใช้สันติวิธีเพื่อยุติความขัดแย้งในครั้งนี้อันนี้ก็ถือว่าในฝั่งของยุโรปเขาก็มาเหมือนกันนะฝั่งฝรั่งเศสนะครับนะฮะ
นอกจากนี้อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ
ครับ
เมื่อคืนคุณวรภัค ธัญวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็ต้องถือว่าเป็น อีกหนึ่ง ตัวละครสำคัญนะในทีมไทยแลนด์ที่ไปเจรจาการค้ากับทางสหรัฐ
ครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว
อือหือ
โดยระบุว่า waiting for good news now
อืม
waiting for good news now
ครับ
นะฮะก็คือขณะนี้เฝ้ารอติดตามข่าวดี
ฮะ
พร้อมกับมีอีโมจิไขว้นิ้วนะ
อ่าฮะ
ก็เหมือนเป็นการ
อ่าฮะ
ขอโชค
อาๆขอโชค
ขอลาภ
อาๆใช่
นะ ซึ่งก็แน่นอนว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้ของคุณวรภัคเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานข่าวนะฮะกรณีที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ ได้มีการประกาศข่าวดีในเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับเขมร
ครับ
แล้วก็ได้มีการสั่งให้ผู้แทนการค้าของสหรัฐหรือว่า USTR เริ่มต้นการเจรจากับไทยอีกครั้งหนึ่ง
อา
ซึ่งทรัมป์เองเนี่ยเขาก็ระบุนะฮะถึงความภาคภูมิใจที่ตัวเองเป็นส่วนสำคัญในการยุติ ความรุนแรงตรงนี้ลงแล้วก็ได้ช่วยนะฮะชีวิตผู้คนเนี่ยอีกหลายพันคน
ครับ
จากการพิพาทจากการปะทะ
อือฮึ
นะจนถึงขั้นขนานนามเรียกตัวเองว่าเป็น the President of Peace
<chuckles> เออฮะ
แปลว่าอะไรนะฮะ
ประธานาธิบดีแห่งอิสรภาพใช่ไหมครับเออสันติภาพสันติภาพสันติภาพนะครับ
สันติภาพ ใจเย็นๆ
อาสันติภาพ
ประธานาธิบดีแห่งสันติภาพ
สัน สันติภาพสันติภาพอา
นะโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะมันก็มี ประเด็นนะพี่สุภชัย
ครับอือหือ
เพราะว่าสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานกรณีที่ทำเนียบขาวเนี่ย ได้ระบุนะครับว่าประเทศใดที่ยังไม่มีดีลการค้ากับสหรัฐก่อนวันที่ 1 สิงหาคมนี้
อือหือ
ก็จะถูกใช้อัตราภาษีแบบเหมารวม
เหมารวมนะ
นะแล้วก็เท่ากันทุกประเทศจะอยู่ในกรอบ 15-20%
โอ้โห
ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการตีความว่า 15-20% ตรงนี้
อือหือ
มันจะเป็นเพียงแค่ reciprocal tariff ที่ต้องนำไปบวกรวม
อือหือครับ
ภาษีพื้นฐาน
พื้นฐาน
10% ที่มีการประกาศมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนี้หรือไม่
อ่าใช่ครับ
นะ หรือ 15-20 เนี่ยคือเน็ตแล้ว
อ๋อเน็ตแล้วรวมแล้วนะ
อันนี้จะเป็น best case นะคือกรณีที่ดีที่สุด
เออ ใช่
เพราะถ้าบอกอย่างเวียดนามเองเนี่ยเขาได้
โอ้
20% reciprocal
อ่า
แต่มันมี 10% พื้นฐานอยู่แล้ว
ก็บวกก็เป็น30
ของเรา
อือหือ
reciprocal 36 พื้นฐานอีก
ครับ
10
ครับเป็น46
ก็เนี่ยมันคือความกังวลว่าถ้าของเราต้องเป็น 46ตรงนี้แน่นอนความสามารถในการแข่งขันของเรากับเวียดนาม
อือหือ อือหือ
นะฮะมันจะเรียกว่าต่างชั้นกัน
อ่า
นะฮะโดยสิ้นเชิง
ครับ
แล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่ส่งออกไปยังสหรัฐเนี่ย
อือหือ
เทียบเคียงระหว่างไทยกับเวียดนามนะ
อือหือ
มันเหมือนกับยังกับแกะ
<laughs> ใช่
ฉะนั้นถ้าของเขามีความได้เปรียบในเรื่องของราคาของเราเองก็คงจะเดือดร้อนอยู่ไม่น้อยนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ต้องดูว่ามันจะตีความกันอย่างไร
อือหือ
เพราะบางกระแสก็บอกว่า
ครับ
15-20 เนี่ยคือเน็ตแล้ว
อืมอืมเน็ตแล้วนะ
เน็ตแล้ว
โอ้โหเน็ตแล้วนะ
นะมันไม่มีเรื่องของภาษีพื้นฐานใน
ครับ
10% อะไรก่อนหน้าคือไม่ใช่ on top อันนี้คือเน็ตแล้ว
อือหือ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง
ครับ
นะฮะความได้เปรียบจะกลับมาอยู่ที่เรา
ใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเป็นกรณี
ครับ
worst case scenario
อือหือ
15-20 นี้หมายถึง baseline tariff คือที่เป็นภาษีตั้งต้น
อืม ครับโอ้โห
คือมันจะกลายเป็นจาก 10 เนี่ยมันถูกขยับเพิ่มขึ้นมาเป็น 15-20
โอ้โห
แล้วก็ reciprocal tariff จะเป็นอีกก้อนหนึ่ง อันนี้จะเป็น worst case scenario เลย
โอ้โหบวกขึ้นไปอีกนะ
เพราะถ้าบอกว่าสารตั้งต้นเอาแค่อยู่ที่
โอ้โห ครับ
15 นะ
อือหือ
ของบ้านเราถ้า reciprocal เจรจาไม่สำเร็จโดนไปอีก
อือหือ
36 มันจะกลายเป็น 51 ก็คือหนักขึ้นกว่าเดิม
อ่าใช่ หนักขึ้นกว่าเดิม
ถูกไหมฮะงั้นอันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะตีความกันอย่างไร
ครับ อืม
ก็หวังว่าจะเป็น best case
อืมหวังว่านะหวังว่า
หวังว่าจะเป็น best case
หรือกลางๆไหม15นี่เป็น tariff ไหม
ก็ถ้ากลางๆคือ 15-20 เป็น
เป็น
reciprocal
tariff ตัวเนี้ย
แล้วก็ไปบวกรวม
กับฐาน
ที่ 10%
10%
ก็คือเต็มที่เนี่ยมันจะอยู่ที่ 30 ถูกไหมซึ่งเราก็จะเท่ากับเวียดนาม
อ่า 30 อ่า เท่ากับยาม
ถูกไหมฮะแต่ถ้าสมมติได้มา
อัน อือหือ
15 ไปบวกรวมกับ 10 ก็จะกลายเป็น 25 อันนี้คือ
อ่า
moderate case หรือว่า base case นะ
base case base case base case
ถูกไหมฮะ ถ้า best case คือดีที่สุด
อืม ครับ
15-20 คือ net
เป็นเน็ตเลยเป็นเน็ตเลยนะฮะ
หรือ worst case
อือหือ
คือภาษีพื้นฐานถูกปรับจาก 10 มาเป็น 15-20 แล้ว reciprocal ต้องไปเจรจาต่อ
ครับ <chuckles> ต้องเรียนจากอันเนี้ยไม่อันนี้ไม่ดีไม่ดีนะ
อันเนี้ย น่าจะไม่ดีนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าประเทศไทยคงจะเหนื่อยถึงเหนื่อยมากๆนะ
ไม่ดีไม่ดีเออ ครับ อือฮึ
อ่ะโอเคก็ติดตามประเด็นนี้กันอย่างใกล้ชิดเดี๋ยววันนี้มีประชุมครม.ด้วย
ครับ
นะครับซึ่งก็แน่นอนนะฮะในประเด็นเรื่องของการเจรจากับเขมรก็คงจะถูกหยิบจับไป อยู่ในวาระการประชุมขณะเดียวกันก็คงจะมีการ รายงานนะฮะความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาภาษีนะเดี๋ยวช่วงสายๆ 11 นาฬิกาหรือไม่เกินเที่ยงเนี่ย
ครับ
นะก็คงจะมีรายงานข่าวมีข้อมูลออกมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามองคือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ระยะที่2นะครับว่าวันนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ทันหรือไม่
อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะไอ้เรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างไรเพราะที่ประกาศออกมารอบแรกเนี่ย
ครับ อืม อะฮะๆอาโจโลมเออใช่
มันเหมือนจั่วลม แต่ไม่รู้ด้วยมันเป็น technical difficulty ด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
ที่ว่าตัวแอปพลิเคชันมันมีปัญหา
อา
ก็เลยทำให้คนที่เขาวางแผนนะฮะหรือว่าเตรียมการที่จะลงทะเบียนก็
ครับ
พับแผนไปแล้วยังไม่ได้กลับไปติดตามเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้คนใช้สิทธิ์นี่น้อยมาก
อืมครับ
นะฮะ งั้นก็ต้องไปดูนะจะมีการปรับไอ้ตัวมาตรการตรงนี้อย่างไรแล้วก็ในแง่ของช่องทาง
อือฮึ
ผมก็ไม่รู้นะ
อือฮึอืม
จะทะลึ่งไปใช้อันใหม่ทำไม
อือฮึใช่
อันเดิมเนี่ยเป๋าตังก็มีอยู่แล้ว
อามีทั้งฐานข้อมูลทั้งโรงแรมทั้งอะไรต่างๆเขาอยู่ในนั้นหมดแล้วอะ
เราเที่ยวด้วยกันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ระบบโรงแรมร้านอาหารเขา
อาใช่ครับ
plug in
อือฮึ
กับของเดิมอยู่แล้ว
เออใช่
จะไปทำอันใหม่ทำไม
อืมนั่นน่ะสินะครับ
อันนี้ผมว่ามันทะลึ่งลนหาที่จริงๆนะฮะอะไรที่มันจะดีมันก็ต้องมาเนี่ย
เออๆครับ อือฮึ
มาสะดุดติดขัดก็เพราะอีแบบเนี้ยกี่รอบแล้วอะ
อาๆ เออ
digital wallet ก็รอบหนึ่งแล้วนะ
อาใช่ <chuckles>
ถูกไหมบล็อกเชนมีแต่บล็อกเชน
ครับ อืม อือฮึ
ล่องลอยอยู่ในอากาศคือแม่งจับต้องไม่ได้เลยสักอย่างนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเฝ้าติดตามถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะรีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับ
<chuckles> ครับ
นอกเหนือจากนี้มีความเห็นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับที่ก็ประเมินว่าความขัดแย้ง ระหว่างไทยกับเขมรเองจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในวงจำกัดขณะที่ฟากของเขมรนั้นจะเผชิญความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจที่มากกว่า โดยตลาดหุ้นไทยนะครับก็มีความเชื่อมโยงกับทางเขมรไม่มากนักและหุ้นขนาดใหญ่ทั้งใน SET50 และ SET100 Index เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะตึงเครียดดังกล่าวโดยตรงนะครับทั้งนี้กลยุทธ์การลงทุนสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรหุ้นอย่าง อีออนธนสินทรัพย์คาราบาวกรุ๊ปนะฮะว่าหากสถานการณ์คลี่คลายเร็วก็จะหนุนให้ราคาหุ้นฟื้นตัวได้เร็วเช่นกันถ้าท่านผู้ชมยังจำกันได้ทั้งอีออนและคาราบาวเนี่ยปรับลงค่อนข้างจะลึกโดยเฉพาะตัวคาราบาว
อือฮึ อาใช่
เนื่องจากมีสัดส่วนนะฮะรายได้ที่เกิดจากกัมพูชาเนี่ยหรือเขมรค่อนข้างจะสูง
อือฮึ อาใช่
นะฮะตรงนี้เองก็ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 18% นะก็เลยเป็นปัจจัยกดดันราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมา
อาๆครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยหากว่าท้ายที่สุด เมื่อมีการประเมินผลแล้วมันไม่ได้ส่งผลกระทบขนาดนั้นตัวของราคาหุ้นที่ปรับลงไปลึกแล้วก็เร็ว
อืม
นะฮะก็มีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นมาได้เร็วเช่นกันนะฮะฉะนั้น InnovestX เลยแนะนำสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง
อืม
ส่วนกลุ่มที่อาจจะรับความเสี่ยงได้น้อยลงมานะครับก็ขออภัยครับแนะนำให้ทยอยสะสมหุ้นในธีม laggard play
ครับ
นะยกตัวอย่างเช่น
BDMS นะครับ CPO แล้วก็ MINT นะครับ MTC แล้วก็ปตทนะครับ อันนี้ก็เป็นธีมที่ 2 คือเป็น laggard play นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อีกธีมหนึ่งก็คือตัวของ High Dividend อยู่ว่ามีการจ่ายปันผลสูงนะครับ ก็มีการประเมินถึงการจ่ายปันผลระหว่างกาลที่มากกว่า 2% อันนี้ก็แนะนำในกลุ่มนี้ก็เป็น Advance BBL และก็ปตทนะครับ ซึ่งก็จะได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งชายแดนในระดับที่ค่อนข้างจะจำกัดนั่นเองนะครับ
นะถ้ารับความเสี่ยงได้สูงไป EON กับ CBG
อ่าครับ
นะถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยลงมา
ครับ
เราจะเน้นธีม laggard play ก็มีโรงพยาบาลคือ BDMS นะฮะ
ครับ
CPO Minor MTC และปตท
ครับ
ถ้าจะเอา High Yield นะฮะพวกที่ปันผลระหว่างกาลซึ่งเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูการประกาศปันผล
อืม อ่า
ระหว่างกาลด้วยนะครับที่เกินกว่า
ครับ
2% ก็จะมี Advance BBL และปตทนั่นเอง
ครับ
พี่สุภชัยมีรายงานข่าวเข้ามาล่าสุดอันนี้อ้างอิง ความเห็นของนักวิเคราะห์จาก Maybank ประเทศไทย
ครับ
ที่ได้มีการระบุในบทวิเคราะห์เช้านี้เกี่ยวกับแนวคิดภาษี 15-20% สำหรับประเทศอื่นๆที่ยังไม่บรรลุข้อตกลงกับสหรัฐก่อนวันที่ 1 สิงหาคม
ครับ
เมื่อสักครู่ท่านผู้ชมยังจำกันได้นะฮะ
อือฮึ
เราแยกเป็น 3 กรณีไอ้
อ่า
15-20 เนี้ย
อ่าใช่
ย้ำอีกสักครั้งเผื่อมีท่านผู้ชมที่เพิ่งจะเข้ามารับชม
ครับ
นะฮะกรณีที่เป็น เอา base case ก่อน
base case
moderate case
อ่า
กลางๆ
กลางๆก็คือภาษี ที่ตัวของภาษีศุลกากรก่อนตอบโต้เนี่ยประมาณ 15-20%
ครับ
กับประมาณนี้กรอบประมาณนี้นะที่ยังปิดดีลกันไม่ได้เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 15-20% อันนี้กลางๆ
แล้วก็ไปบวกรวมกับพื้นฐานอีก 10ก็จะกลายเป็น25
นะ 25 ถึง 30
ซึ่งถ้าสำหรับประเทศไทย
ครับ
ไอ้25 ถึง 30 ตรงเนี้ยมันยังเป็น
อืม
moderate สำหรับเราเพราะมันก็ไปเทียบเคียงกับเวียดนาม
อ่า ใช่ใช่
ก็ถือว่าสูสีดูดี
สูสีดูดี
ก็ยังคงนัวเนียคลุกวงในกันอยู่
ครับ
นั้นอันนี้เป็น moderate case
อ่า
เอา best case ดีที่สุด
ดีที่สุดก็คือว่าเบ็ดเสร็จเลยทั้งตัวของภาษีที่เป็นพื้นฐานบวกกับตัวของภาษีศุลกากรตอบโต้อยู่ที่ 15 ถึง 20%
อันนี้คือเน็ตแล้ว
เน็ตเลยเน็ตเลย
สุทธิคือ 15-20 ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของภาษีพื้นฐานอะไรอีกแล้วเน็ตคือ
ใช่ ครับ
15-20 อันนี้ best case
best case
worst case ล่ะ
worst case ก็คือ ไอ้15-20%กลายเป็นภาษีพื้นฐาน
ก็คือของเดิมภาษีพื้นฐานคือ 10 แต่ถ้ายังเจรจาไม่จบก่อนวันที่
10
1 สิงหาคม
อ่า ครับ
ก็ขยับตัวพื้นฐานนี้ขึ้นมาเป็น 15-20 แล้วเดี๋ยวดูว่าจะโดน
ใช่
reciprocal เท่าไหร่ จะใช้ reciprocal เดิมตามที่ประกาศมาแล้ว
ใช่ใช่ อืม
ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้จริงเนี่ย
โอ้โห
ก็คงต้องรีบพับเสื่อกลับบ้านกันนะฮะ
ครับ
เนื่องจากถ้าเอาของประเทศไทยนะ เอาเคสประเทศไทยแบบ worst worst
อืม
reciprocal เรา 36 ถูกไหมฮะ
36
ถ้าบอกอันนี้โดน worst อีกว่าพื้นฐานปรับมาเป็น 20 นะ
อืม
จากเดิม 46 เนี่ยที่ว่าของเรา
ครับ
net 46 มันก็จะกลายเป็น
อ่า
net ที่ 56 อันนี้เจ้าโหลไม่ต้องคุยกันแล้วนะ
โอ้โห หนักเข้าไปอีก <laughs>
ถ้าเป็นกรณีนี้ แต่ด้วยความที่ตามรายงานข่าว
อ่า อือฮึ
ออกมาเมื่อคืนเนี่ยมันยังต้องไปตีความ
อือฮึ อ่า
ว่าแนวคิด 15-20%ตรงนี้มันจะหมายถึงอะไร
อืม อืม
ถูกไหมฮะแต่ล่าสุดเนี่ยมีทางทีมวิเคราะห์นะฮะ
ครับ
ทีมกลยุทธ์ของเมย์แบงก์ประเทศไทย
ครับ
เขาระบุว่า 15-20 เนี้ย
อือฮึ
จะเป็นระดับพื้นฐานใหม่ที่ปรับเพิ่มมาจาก 10% ฟังดีๆนะฮะ
อือฮึ โอ้โห
ซึ่งยังไม่รวมภาษีตอบโต้หรือตัว reciprocal tariff ของประเทศอื่นๆ
อืม
ที่ถูกกำหนดไว้ก่อนหน้า
ครับ
ยกตัวอย่างไทยเนี่ยอาจจะโดน
อือฮึ
15-20 บวกกับ
ครับ
36 นะ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าไทยเนี่ยจะสามารถเจรจาลดภาษีสหรัฐลงจาก 36% ก็คือตัว reciprocal ให้มาใกล้เคียงกับคู่แข่งในภูมิภาคได้
อืม
อันนี้เท่ากับว่าทีมกลยุทธ์ของ
ครับ
Maybank ประเทศไทย
ครับ
เขามองเป็น worst case นะ
เป็น worst case อะ
ว่า 15-20 เนี้ยมันจะถูกเอาไปปรับ
อืม
ที่ตัวของภาษีพื้นฐาน
ใช่เป็นพื้นฐานตัวใหม่จากเดิม10เป็น15-20%นะครับ
อันนี้ขนลุกนะ
ขนลุกขนลุกโอ้โห
ขนลุกนะคือถ้ามั้นเอาไปใช้เป็นภาษีพื้นฐานจริงเนี่ย
โอ อือฮึ โอ้โห
36 ของเรามันจะต้องลดลงมา
อือฮึ อือฮึ
ให้ได้
ครับ
เหนื่อยนะ มันต้องลดลงมาให้ได้ประมาณ 15 และให้ดีคือต้องน้อยกว่า
15
15 แต่โอกาสที่จะต่ำกว่า 15 เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะ EU ก็เซตบรรทัดฐานไว้ที่
อือฮึ
15 ญี่ปุ่นก็เซตบรรทัดฐานไว้ที่
ครับ
15 แล้ว ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
งั้น จะให้ต่ำกว่า 15 ผมว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้าบอกว่ากรณีของเราลงมา 15 แล้วไอ้ภาษีพื้นฐานใหม่กลายเป็น
อือฮึ
15-20 จริง
อือฮึ
ถ้าอยู่ในเกณฑ์ต่ำคือ 15 อันนี้ตามการประเมินของทีมกลยุทธ์
ครับ
ของ Maybank ประเทศไทยนะย้ำอีกสักครั้ง
อือฮึ
สมมุติออกมากรอบร่างคือ 15% บวกกับ
ครับ
reciprocal อีก 15 เท่ากับ 30 30 นี่ก็จะไปเท่ากับเวียดนามเป๊ะเลย
อือฮึ 30 อ่าเจ้ากัน
แต่ทุกเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมามากกว่า 15 จะ
ครับ
16 17 18 19 20 ก็คงจะทำให้ไทยเสียเปรียบเวียดนามชนิด
อือฮึ
เรียกว่าแทบจะหาทางสู้ไม่ได้เลย
อืมอืมอืมใช่ใช่
เพราะถ้าสินค้าเหมือนกัน
ครับ
คุณภาพเดียวกัน
อือฮึ
นะแต่ราคาเขาถูกกว่า
ครับ
ก็ไม่มีเหตุผลที่ผู้ซื้อจะมาซื้อจากเรา
อา
มีทางเดียวจะสู้ได้คือเราก็ต้องปรับผลิตภัณฑ์
ครับ
หาตลาดใหม่นะนั่นมันต้องหาอยู่แล้วแต่ก็อย่าลืมว่า
อา โอ้โฮ
นอกเหนือจากเวทีสหรัฐเนี่ย
อือฮึ
เวที EU ต้องยอมรับนะ10
อืม
กว่าปีที่ผ่านมาเหมือนนาฬิกาประเทศไทยมันหยุดเดิน
ใช่
เวียดนามเขาไปไกลกว่าเราเยอะ
อืมๆครับ
เขามีวอลลุ่มมีออฟฟิศของรัฐบาลตั้งอยู่ในยุโรปเพื่อได้สร้างความใกล้ชิด
อืม ครับ
กับทางสหภาพยุโรปนะเขามี FTA
อืม
ที่ขับเคลื่อนมีผลบังคับใช้ไปแล้วหลายฉบับ
ใช่ครับ
นะ เขาไปไกลกว่าเราเยอะฉะนั้นไอ้ครั้นจะไปหาตลาดใหม่
อือฮึ อืม
นะบอกถ้าไม่ใช่สหรัฐเราก็ต้องไปทำให้ EU เข้มข้นขึ้นเราต้องหาตลาดจีนเพิ่มขึ้นต้องหาตลาดตะวันออกกลางตลาดเอเชียใต้
อืม ครับ ครับ
นะแต่อย่าลืมว่าเวียดนามเขาก็ไปทุกตลาดเหมือนกัน
อืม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 โอ้แล้วอย่าลืมนะของเราเนี่ยสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่เราเคยรายงานตัวเลขไปนะ18%นะของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของเราที่ส่งออกไปทั่วโลกสหรัฐอเมริกา 18%นะครับ
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูนะคืออันนี้เป็นมุมเป็น
อือฮึ
angle ของเมย์แบงก์ประเทศไทย
ครับ
นะเดี๋ยวต้องดูว่าการสรุปตีความสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรนะครับ
ครับ
แทรกรายงานข่าวด่วนสักนิดหนึ่งนะฮะที่อาจจะเป็นปัจจัยที่เข้ามากดดันให้หุ้นไทยเองมีความผันผวนจากที่บวกไปเกือบ12 จุดนะครับก็ผกผันอย่างรวดเร็ว
อือฮึ ครับ
กลายมาเป็นติดลบ 1.24 จุดณขณะนี้ นอกเหนือจากเรื่องของการตีความเรื่องภาษีสหรัฐที่ว่า 15-20% แล้วตกลง
ครับ
มันจะเป็นกรณีไหนสำหรับประเทศไทยเรา
อา
นะ
ครับ
ที่ก็ได้ว่ากันไปก่อนหน้านี้แล้วนี่นะฮะ3 scenario มันก็น่าจะมีอีกหนึ่งปัจจัยนั่นก็คือการเลื่อนการเจรจา
อือฮึ
ในระดับกองทัพนะฮะระหว่างกองทัพไทยและกองทัพเขมร
อา ใช่
คือในชั้นของผู้บริหารประเทศเนี่ยจบละ
จบแล้วเมื่อวานนี้ตอน5โมงเย็น
หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไข
ตอนเที่ยงคืน
แล้วก็ต้องให้ชั้นทหารเนี่ยเขามาว่าสรุปในทางปฏิบัติกันอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ ใช่
นะฮะว่าอย่างไร
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่ว่าหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขตรงนั้นก็เท่ากับว่าระดับผู้นำเนี่ยเขาก็ตกลงยอมรับกันแล้ว
อือฮึ อือฮึ อืม
ว่าไอ้หลังจากเจรจาจบมีเวลาถึงเที่ยงคืนนะ
ครับ
ใครอยากจะเคลมตรงไหนจะยึดตรงไหน
อาก็จัดไปเสีย
อันนี้ว่ากันตามตรงนะในทางปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้น
อา อาๆใช่
ก็เลยเป็นที่มาของการจัดเต็มจัดหนัก
อืมเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะตาควายกับตาเมือนธม
อา อาใช่
เพราะมันเป็น2จุดยุทธศาสตร์นะที่เป็นเงื่อนไขในการอ้างดินแดน
อือฮึ ใช่
ของทั้งสองประเทศโดยเฉพาะฝั่งเขมรเอง
ๆอาๆครับ
ถ้าจะยึดตามหลักการของเขา ตาควายกับตาเมือนธมต้องเป็นของเขา
อาๆอันนี้เขา
ถูกไหมแต่โดยรายงานข่าวที่มาเนี่ยคือเราอยู่ในจุดที่ได้เปรียบ
คิดนะเออ อือฮึ
นะสำหรับทั้งสองพื้นที่นั้นในชั้นผู้นำก็ว่ากันไป
อา ครับ
นะ ก่อนเที่ยงคืนใครยึดอะไรได้ยึดไปก่อนเลย
อืม
เพราะหลังเที่ยงคืนเนี่ยโดยเงื่อนไขมันต้องหยุดยิง
ต้องหยุดยิง
นะแต่ทีนี้การจะหยุดยิงได้ในทางปฏิบัติต้องให้กองทัพ
ครับ อือฮึ อา
เขามา ต้าอวยกันให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย
อา
ทีนี้นัดหมายแรกระหว่าง2กองทัพเนี่ยคือ 7 นาฬิกาเช้านี้ก็ท่านผู้ชมคงจะทราบกันดีนะฮะว่าการนัดหมายที่7
อืม อืม
นาฬิกาถูกเลื่อนมาเป็น 10 นาฬิกา
อา
แต่พอ 10 นาฬิกาเข้าแล้วแล้วก็คล้อยหลังมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้รับการยืนยันว่าการเจรจาจะต้องถูกเลื่อนออกไปอีกครั้งแล้วก็จนถึงขณะนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
นะฮะยังไม่สามารถที่จะนัดหมายพบปะ กับผู้นำทหารฝั่งเขมร
อือฮึ
คือพลเอกโปเฮงเป็นแม่ทัพภาค 4 และพลเอกแอกซอมโอนแม่ทัพภาค 5ได้นะฮะยังไม่สามารถนัดหมายพบปะได้
ครับ อือฮึ อา
สำหรับทหารผู้ใหญ่ทั้งสองนายของเขมร
ครับ อืมนะฮะตีความได้ไหมว่ายังติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้จะด้วยเหตุผล
เออ
ใดก็ตามแต่การเจรจามันยังเกิดขึ้นไม่ได้เพราะ
ครับ
สองแม่ทัพของเขมร
อืม
ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจา
อือฮึ อาๆใช่ๆครับ
นะ ก็ถามว่ามันเหนือคาดหมายไหมก็คงไม่ได้เหนือความคาดหมายเพราะอย่างที่บอกว่าขณะนี้หลายคนเขาก็เรียก
อืม ครับ
นะขนานนามกัมพูชาว่าเป็นจิ้งจอกเขมร
อาจิ้งจอกเขมรนะอะฮะ
นะ ก็สันดานที่
ครับ <chuckles>
มันไม่มีความจริงใจกับใคร
อาๆครับ
นะฮะแล้วก็คำพูดไม่เป็นคำพูด
อา
พร้อมที่จะตลบหลัง
ครับ
นะพร้อมที่จะซ้ำเติม
อือฮึ
อยู่ตลอดเวลาเนี่ย
อือฮึ
งั้นมันก็คงจะมีการดึงเชงกันแหละแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าพื้นที่ทางยุทธศาสตร์หลายพื้นที่เนี่ยอย่างที่บอกว่าไทยเนี่ยได้เปรียบอยู่
อืม ครับ อาได้เปรียบครับ
ถูกไหมฮะถ้าขึ้นโต๊ะเจรจาตอนนี้มันจะเหมือนเป็นการยอมรับสภาพ
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าในชั้นของกองทัพ
อือฮึ
ยังไม่ได้คุยกัน
อือฮึ
ยังหาข้อสรุปไม่ได้
ครับ
นะฮะ ในส่วนของ การกำหนดเงื่อนไขเนี่ย
อือฮึ
ของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีนเนี่ย
ครับ
เขาจะ take action อย่างไรต่อ
อาๆๆ
นะเพราะโอเคในหลักการ
อือฮึ
มันยุติแล้ว
ใช่
แต่ในทางปฏิบัติ
ครับ
มันยังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่
อาๆใช่ๆแล้วอย่าลืมนะครับว่าทั้งสองประเทศนะเขามีผู้ เจ้าหน้าที่ทูตนะเป็นผู้สังเกตการณ์ทั้งสองฝ่ายเลยนะก็ได้รู้ได้เห็นเมื่อวานนี้นะครับ
โอเคก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ
นี่มาอัปเดตกันนะฮะเพื่ออธิบายสาเหตุความเป็นไปของ ตัวดัชนีนะฮะในช่วงเช้าวันนี้
ครับ